และนักกีฬาหมายเลข 93 ปารุษสุนทราลักษณ์และชฎารัตน์เกตแก้วสังกัดโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษา จำนวน 4 คู่นะคะในรายการนี้นะคะ เป็นการชิงชัยเหรียญทองเหรียญสุดท้ายในประเภท Standard นะคะ รายการที่ 27 Standard Class B ทำการแข่งขัน 4 จังหวะนะคะทั้ง 4 คู่ พร้อมแล้วนะคะกับจังหวะแรกของนักกีฬา Waltz
Don't be that way. Fall apart twice a day. I just wish you could feel what you say. Show never tell, but I know you too well. Got a move that you wish you could sell. If teardrops could be bottled, there'd be swimming pools filled by models. All the touch is what makes you a whore. If I love you was a promise, would you break it? If you're honest, telling me her what you know she's heard before. I don't wanna be you anymore.
จบไปแล้วนะคะกับจังหวะแรกของนักกีฬานะคะในจังหวะ Waltz นะคะ ซึ่งในจังหวะ Waltz ที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นะคะมีเอกลักษณ์เฉพาะจะต้องมีการสวิงขึ้นและลง